สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะชวนมาทำเหรียญโปรยทาน ลูกโป่งหลากสีนะคะ จะเป็นลายนี้นะ อืม เอ๊ะ ทำไมไม่โฟกัส นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือสีอย่างนี้นะคะ นะคะ อันนี้เราจะทำเป็นสต็อกไว้ก็ได้นะคะ ใส่เหรียญทีหลังนะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ เทปใส เทปใสนะ แล้วก็ กระดิ่ง ตั้งเหรียญนะคะ กรรไกรก็คือไว้ตัดเทปใสอันหนึ่ง แล้วก็ไว้ตัดริบบิ้นอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ ริบบิ้นขาดไม่ได้เลยก็คือริบบิ้นนะคะ วันนี้เราจะใช้ตรา ที ดับเบิลยู นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ที ดับเบิลยู ม้วนใหญ่นะคะ ไปหาซื้อกันได้ เริ่มต้นก็คือเราจะ ตัดริบบิ้นนะคะ มาสองสี สีละ สี่เส้นนะคะ อันนี้เราจะใช้สีม่วงกับสีนี้ ความยาว สิบเอ็ด นิ้วนะคะ เป็นนิ้วเนาะ สิบเอ็ด นิ้วเนาะ จากนั้นเราก็จะเริ่ม จับคู่นะคะ เพราะเราจะทำลายเนาะ เอาแบบนี้เลย เดี๋ยวขอยกอันนี้มาไว้ทางนี้ มันไม่ถนัด ปุ๊บแบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่เลยนะคะ แปะด้วยเทปใสนะ แปะทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ทำทั้งหมดสี่คู่นะคะ บางทีแปะนะคะ มันจะได้นี่นะ อืม เลยไป จับให้ชิด พอได้แบบนี้นะคะ เอ่อ เราจะทำลายนี้ใช่ไหม เนี่ย ลายที่ให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จับขึ้นมา ปั๊มลงไปเลย มันจะเอียงๆหน่อยเนาะ นี่นะคะ ลายนี้ใช่ไหมเส้นที่สองเราจะสานขัดนะคะ เส้นที่สองขัดด้วยแบบนี้นะคะ ตามด้วย ตามด้วยเส้นที่สามพับมา แล้วก็เอาสีม่วงขึ้นนะคะ เส้นที่สี่ พับมา เอาสีม่วงขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สานขัดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ สานขัดสี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เราก็จับขึ้นมาหนึ่งเส้น เส้นที่สอง เส้นที่สามทับนะคะ เส้นที่สี่ทับ วางลงไป เอาขึ้นมา วางลงไป ขึ้นมา วางลงไปนะคะ ขึ้นมาทับ วางลงไป ขึ้นมาทับ วางลงไป แล้วก็เส้นนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ เราก็เอาเส้นนี้ สอด ก็คือสานเหมือนส้มนะคะ สอดตามแล้วออกรูถัดไปค่ะ สอดตามแล้วก็ออกรูถัดไปนะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ดึง ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็พลิกกลับ บางพาดสามค่ะ พาดสามข้ามสามนะคะ พาดสาม ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็เอาตรงนี้นะคะ สอด ก็คือสานเหมือนส้มนะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว พลิกกลับ แล้วเราก็ ดึงให้กระชับ ถ้าเราจะใส่เหรียญก็ใส่ได้ตอนนี้เลยนะคะ ก็คือใส่เข้าไปเลย แต่ว่าอันนี้ก็คือ พี่เราเก็บไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แล้วก็สอด สอดตามทางของมันเลยค่ะ สอด ลอดสามนะคะ สอดเหมือนเดิมค่ะ ลอดสามเส้นนะคะ เอาไปโผล่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมนี่ แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ เวลาตัดเราก็ดึงหน่อยนะคะ มันจะเอ้ย มันจะได้ชิดๆนะคะ มันจะสวยงาม ดึงปลายนิดนึงนะคะ นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าเราจะใส่เหรียญทีหลังนะคะ มันก็จะมีอยู่ฝั่งนี้เนาะ เราก็ เนี่ยค่ะ สอดไปเลย นี่นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ลายสวย ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ